การปรับครั้งล่าสุดทำให้คู่ต่อสู้ของเวเลสพอใจอย่างมาก แต่เราก็หวังว่าเวเลสจะไม่ตกเป็นผู้กระทำมากเกินไป เราจึงได้ปรับความสามารถในการเอาตัวรอดของเธอ หวังว่าจะชดเชยความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการปรับครั้งที่แล้ว ปรับสมดุล HP ต่อเลเวลบวก 352.5 เป็น 375 ต่อเลเวลนะครับ แล้วก็เกราะเนี่ย อัพขึ้นจาก 26.9 เป็น 29 ต่อเลเวลมันก็คล้ายๆกับยีน่าใน patch ก่อนที่ผมได้ทำคลิปเป็นเทพสงครามเลย ปรับมาก็เล่นใน fight เยอะขึ้นผมคิดว่าอารมณ์คล้ายๆกับยีน่าเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นเซตยีน่ากันด้วยนะครับ
I often have scarlet
โอเค เราเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับผมไอเทมผมจะเซตเหมือนกับยีน่าเลยนะจะเป็น 2 เจาะนะครับผมตานี้ ผมคิดว่าเซตที่ออก จะ save ผมได้ทันท่วงทีก็เลย2เจาะก็ได้หรือว่าถ้าเพื่อนๆคิดว่าเฮ้ยเกมนี้มันอาจจะแทงให้เพื่อนมากไม่ได้นะครับ ก็ใส่เป็นลองกิวอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็ดีมินิเชอร์มันก็จะเป็นแบบ 2 ดาบที่มีความแรงทั้งคู่แล้วก็ทำให้อึดด้วยแต่ถ้าเอาความแรงเลยก็ตอนนี้ Broken Spear แล้วก็Spear of Longinus นะครับ
Life is
เจาะเหลืองกับเจาะฟ้า ก็ลงไปด้านล่างครับ แต่ว่าแม็กซ์ไปเติมเสียจังหวะครับ เรียบร้อยตรงนี้มีลิงไปแล้วครับ จริงๆผมอยากจะออกเป็นรองเท้าก่อนนะเพื่อนๆแต่ว่าผมกลัวซูเปอร์แมนไถผมจน
Those with brains don't often use them.
ไม่ได้ เดินนะครับ ก็เลย ออกเป็นรองเท้ากันซีแค่กลัวตัวเดียวแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นลิงนะครับ
What a shame.
ที่กลัว2ตัวที่จะแบบอยากออกรองเท้าเกาะแต่ว่าต้องมาเจอซูเปอร์แมนนะครับ เจออเลสเตอร์ด้วยแหละบางที skill หนึ่งนานนะครับ จึ๊บอ้าวชิบหายแล้วอ้าวโอ้อ้าว ไม่ โอ้โหกลัวหาแต่ต้นเลย ลิงเข้ามาเปิดแถวนี้แหละเพื่อนเอ้ยอยาก อุ้ยไปไกลเลยเกิน จำให้ นึกว่ามันจะเข้าสุดแม็กได้อยู่นะเพื่อนเจาะหลังก็ให้ ไอ้ไปถึงโอ้โหไม่เกี่ยวไม่ถึง จึ๊กเอ้ยยังได้อยู่ อันนี้ประมาณ 11 โมงเที่ยงนะครับอันนี้ครึ่งเล่นตาแรกก็ขอวอร์มนิ้ววอร์มมือกันหน่อยอีกประมาณ5 นาที 6 นาทีน่าจะเข้ามือแล้ว เล่นกันไปเรื่อยๆนะครับ ตาแรกของวันเลย หยาบๆหน่อยถ้าเล่นฟลอเรนติโนน่าจะหยาบกว่านี้ skill ไม่แม่นเลย อ่าฮะอ้าวอ้าว อยู่ไหนเอ้าไปข้างหลัง โอ้โหมันลบอีกตายแล้วกู ตายแล้วกูทำอะไรมาเนี่ยต่อตัวละ
ไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
แล้ว เป็นคนที่โดนล็อกและเกี่ยวสองครับ ที่หนึ่ง โอ้ชิบหายแล้วเซเนียลไม่ตามน่าจะปล่อยให้เราจัดการครับจังหวะนี้เดินไปน่าจะเกี่ยวแบบชิวๆละ โอเค โอเคเริ่มมาแล้วคิดว่าเราจะเริ่ม comeback มาแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้น่าจะได้ป้อมเลย เสียไป2นะครับ ลิงน่าจะลงไปแกงล่าง
ถูกโจมตี
แล้วก็อีก wave หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราจะเริ่มไปเดิน ปวดๆละ Broken Spear มาแล้วนะครับ ชิ้นแรกเลย อันนี้ชิ้นใหญ่นะครับ แล้วก็ต่อไป Spear of Longinus เจาะเหลือง อันนี้ก็จะได้ความแรงขึ้นถามว่า2เจาะมันแรงขึ้นจริงไหมแรงขึ้นจริงๆนะครับ คือตรงบางถ้าไม่ได้ออกเกาะเลย มันจะเข้าแบบเนื้อแบบเน้นๆเนี่ย
เลนมังกรหายไปแล้ว
พุ่งตรงนี้โอ้โหแล้วยัง skill 2เข้าไปได้สำหรับลิง เดินจากเลนบนครับมาเลนล่างสจวตน่าจะหลุดครับตรงนี้ปึ๊บ เอ้ยเฮ้ย มันเริ่มมาว่ะมันเริ่มมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนตีล่างเอ้ยเราตีล่างกับเพื่อนเลยดีกว่า โทเรนฝากบนเลยผมโดนเองแล้วฝากบนได้ ไปพอทัน โอเคยังดีครับที่โทเรนยังอยู่เลนกลางแล้วก็ขึ้นไปรับเลนบนให้นะครับถึงแม้ว่าจะ ต่อไปจะฟาร์ม creep เล็กน้อยแต่เขาก็ยังขึ้นไปรับบนให้นะครับผม นี่เดี๋ยวก่อนนะต้นเกมเรายังเอาฮา ระวังจะเสียน้ำตาในวันที่ผมเอาฮาเหมือนกัน <laughs> น้ำตาเล็ดไงฮาจัด โอเคตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรทำแล้วก็ลองไปหาดักดูเนี่ยโอ้ชิต ตรงนี้โอ้มันหลบเก่งชิบหายเลยว่ะ เกี่ยวมาเพื่อน จอหลัง แต่ก็ได้อยู่ เริ่มมาเรื่อยๆครับสำหรับเซเนียลเมื่อกี้ก็ลงมา save ผมนะครับเมื่อกี้ถ้าไม่มีเซเนียลผมก็น่าจะตายไปแล้ว โอเคตอนนี้กลับเลย ให้ฟอเรนติโนเวท buff แดงไปครับฟอเรนติโน ฟอเรนติโนอะไรฟอเรนติโน เหมือนเดิมครับกลับมาทำเลนก่อนแต่ว่าเพื่อนโดนเปิดแล้วเราเก็บไว้3 stack กระโดดจ้ำเข้าไปจังหวะนี้ไม่มีใคร จังหวะนี้ เพื่อนลงได้ ส่วนได้อยู่นะ โอ้ย เรียกได้ว่า กระโดดตาม ถ้าเป็น patch ก่อนผมคิดว่าผมน่าจะตายไปแล้วบวกต่อเลเวลตอนนี้เลเวล11ทั้ง HP ทั้งเกาะก็เยอะนะครับอยู่ตรงนี้ จึ๊บ หายละฟิก 2-1 โหได้พอดี นี่ คือการเปรียบเทียบ patch ใหม่กับ patch เก่าผมคิดว่า patch เก่าผมน่าจะตายไปแล้วตั้งแต่ช็อตด้านบนจนมาถึงช็อตด้านล่างทั้ง HP ทั้งเกาะมันบวกเพิ่มขึ้นมาใน patch นี้ทำให้เรารอดได้ภายแบบบางจังหวะแบบนี้แล้วกันนะครับก็มีแบบช็อต ปาฏิหาริย์ให้ดูแล้วกันเกือบตายแต่ก็ไม่ตายนะครับเหมือนกับเกือบหลับแต่กูยังหลับได้เอ้ยอะไร เกือบหลับแต่ยังกลับมาได้ มึนๆนะเนี่ยทุกวันนี้มึนๆนะเนี่ย ตามน้ำไปก่อนนะครับตอนนี้ ฝั่งเขาบางทุกตัวเลยก็ซูเปอร์แมนเก่งอยู่นะเท่าที่เล่นเขาเล่นเก่งอยู่นะซูเปอร์แมน sprint ด้วยนะครับ เพิ่งลงไปนี่เอง เรียกว่า sprint ปั่นปวดจัดใน patch นี้ แล้วแม็กซ์ได้กด ulti ขึ้นมาแล้วถ้าเขาล็อกผมแสดงว่าตรงนี้เยอะแน่นอนนะครับ แม่งเต็มตีแล้วเก็บ stack มาปาด เหม็มว่ะแทงหาเหลี่ยมแทงข้างบน หมุน อาเจาะจวดแล้วขบัดสวนปะเจาะพุก เรียบร้อยนี่มาแล้วว่า ช็อตโชว์ <laughs> อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ใครที่เริ่มเล่น RoV หัววันหรือว่าแบบตาแรกเป็นกันทุกคนอย่างนี้ว่าเป็นกันทุกคนกว่ามันจะเข้าที่ก็ต้องแบบ warm ตาสองตาสามตาอะไรอย่างงี้นะครับ มิ่งหาจัดเลยต้น <laughs> ไปโดนลิงโซโล่ด้วยเฮ้ย ตรงนี้ไม่อยู่ครับลิง ฟอเรน ผมว่าพุ่มนี้มี แตกขึ้นแบบนี้หมุนครับปาดโดนด้วย อุ้ยเอ้า ไม่เงี้ย no target แล้วสวนให้ สวนให้ แม่ มีก่อสะท้อนมาครับเราสู้กับลิงได้ง่ายขึ้น ตรงนี้น่าจะเป็นจังหวะขึ้นบ้านแล้วแต่ว่า หาจังหวะขึ้นอยู่ครับ ไม่มี carry นี่เนี่ยสิ แต่มี Broken Spear อะ สปับ ไม่เอ้ยเดี๋ยว flicker ด้วยโอเค อย่างน้อยเรากำไรครับได้ flicker ฝั่งตรงข้ามมา
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
แล้วก็กลางน่าจะไม่ได้แล้วว่ะเพื่อนน่าจะต้องกลับแล้ว
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
น่าจะต้องกลับแล้ว กลับไปเอา object ดีกว่า เอาผมคิดว่า patch เนี่ยเวเรส main เวเรสน่าจะชอบขึ้นนะครับเพราะว่าHP กับกรอบมันเพิ่มขึ้นแล้วก็ในตำแหน่ง support ก็ยังมีคนเล่นเวเรสกันอยู่นะครับ มีอยู่ คนเป็น main แต่เขาอยากเล่นเขาก็เล่นนะครับ ทั้ง ออกของแรงก็ได้ออกแท้งขึ้นมาเสริมก็ได้นะครับ ขึ้น Blade of Eternity เลยครับไม่ต้องตัดเลือดไม่มีตัวให้ตัดเลือดครับ burst ตายหมดเราแบบโดดจะ เอา ลิงไปอยู่นี้ได้ไง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
<laughs> แล้วเกียวโอเคซูเปอร์แมนกดล้างไปนะครับรอจังหวะตอนนี้ skill ยังไม่มา จำ โอเคเพื่อนเก็บได้แล้วก็700 400แล้วเอาโอ้เกือบเสียเกาะเกิดฟรี ถอยเลยเพื่อน รอไปเลยครับตอนนี้เหลือป้อมขวาป้อมสุดท้าย รอดนะโอเคกลับยาวครับ warp ตรงนี้เลย มาแล้วครับเวลาตื่นเต้น 15 นาทีนะตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอไปทำเลนบนเพื่อให้ลากมาสักหนึ่งตัวก่อนผมคอเพื่อนนะครับกดถอยสักรัวๆสัก2ที กดถอยไปก่อนนะครับกดถอยไปก่อนแล้วเพื่อนเราไม่อยู่ด้วยคนหนึ่งนะครับก็ตายไปก่อน รอเพื่อนเกิดอีกหนึ่งรอบก็ได้เดี๋ยวผมทำเวฟไปพังๆนะครับ แต่จริงๆอ่ะให้ซีเนียลแยกก็ได้นะให้ซีเนียลแยกมานะครับ เหมือนจะหายขึ้นมาด้านบน หนึ่งตัวอ่ะหนึ่งตัวแล้วครับ เดี๋ยวสูบเกิดละโอเค สองตัวอยู่ด้านบนแล้วตรงนี้มีขวา ทาเลนแล้วไอ้จวดมันไอ้จวดมันไอ้จวด โอ้แล้วจวดโดนข้างกำแพงแบบนี้ไม่รอดครับผม ทุเรศเราไปต่ออย่างไกลครับเราอเลสเตอร์ล็อก ฟิก ย่ำกระหม่อม มันเสียเชิง มันเสียเชิงเลย กดโอฟใส่แน่ ว่าจะเอา Dark Slayer นะครับแต่ว่าได้จวดไปก่อน ก็เลยเรียบร้อยเลยครับ ซูแมนเข้ามากระโดดแล้วเกี่ยวมาดึงจังหวะเพื่อนเรียบร้อยครับโดดใส่ลิง เหลือแม็กซ์ตัวท้าย จิ้มเข้าไปกลางหลังก็เรียกว่าแซ่อาฆาต ฮึบตาย ว้าก็ยังรอดนะครับ ผมนึกว่าจะตายครับป้อมมันยิงแรง เขาเรียกน้ำพุน้ำพุ โอเคประมาณนี้รีวิวใน patch นี้นะครับก็ออกคือมันปรับคล้ายๆกับยีน่าเลยเพื่อนๆปรับมาให้ไฟรู้สึกว่า fighter น่าจะเล่นในวง fight ได้เก่งขึ้นนะครับเหมือนยีน่าที่ผ่านมาแล้วก็มาเล่นของเซตแบบเซต item ยีน่าด้วยก็นั่นแหละใน fight ก็ค่อนข้างมันแล้วก็มีจังหวะที่เอ้ยกูรอดได้ยังไงวะในช่วงช็อตบนนะครับมันก็เป็นไปได้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบเวเรสใน patch นี้ สามารถเล่นได้ผมคิดว่าปรับมาให้เก่งขึ้นใน fight สวนตัวพวกตัวบางๆแล้วแบบพืดได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม